สวัสดีครับ ผมหนึ่งเดียว หวยฮานอยพิเศษครับ ของวันที่ 15 ครับ พอดีมาที่ไซต์งานเขียนให้ที่หน้างานเลยรีบๆ พอเขียนเสร็จก็ลงโพสต์ให้เลย ฝากติดตามนะครับ ก็มั่นใจว่าเป็น 8 <laughs> ลองดูนะครับ ติดตามดูกดไลค์กดแชร์ครับ ก็เลขกลับตัวด้วยนะครับ กลับตัวก็จะเป็นแต่ผมเน้นให้ 8586 ครับ 8586 แล้วก็เดี๋ยวฮานอยปกติเดี๋ยวผมเขียนให้ที่หลังนะครับ จะลงโพสต์ในลำดับต่อไปขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ